ทีเดียวคุ้มครับ ทีเดียวคุ้ม รอไปแล้วขายสี่เส้น จัดไปครับ จัดไปพี่น้อง สามตัวเนาะๆเน้นๆ
มาแล้วป่ะ
อื้อหือโอ้โหเพชรไปทั้งพุแล้วไปทั้งเบ็ดเจ้าแล้ว พันเบ็ดเจ้าซะเนาะหัวหัว
โอ้
ไปยังวะ
ยี่สก สูตรยี่สกเนี่ยนะ
ยังวะ
โอ้
พี่เพชรเอา ดึงเข้ามาใกล้ๆครับ
เอาเด้อ เอาเด้อป้าดมันเนี่ยวะ
พันแล้วพันแล้วพันแล้ว
มีไก่จะเล็กไหมพี่
พันสาย พันสาย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโด
เฮ้ย ได้ชะโดเฉย
วางเดี๋ยววะ อุ้ยขาด
โอ้ย
โอ้
ขาดกี่ตัว
พอแล้ว ดึงอยู่นี่ ดึงอยู่พี่เพชร ไปยังนอคือดึงแห้งกันเนาะโอ้พี่เพชรบอกไงพี่เพชรตะกบตะกักตะกันเนี่ย ตะกันเนี่ยตะกันเนี่ย ไหนสวิงอ่ะ
โอ้เอาสักไก่
ยกขึ้นเลยดิ
หวานมันก่อน
เออ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ถึงแล้ว เราวิ่งมาตั้งไกล
โอเค พอแล้ว ตะไคร้ตะไคร้ โอ้สามสอง สองตัว
สาม
สองตัว
โอ้ปลาเล็ก
บอก เกือบขาดแล้ว พี่เพชร โอ้ เอาก่อนกันเนาะ
ตึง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 
มาแล้วป่ะ มาแล้วป่ะ
โอ้ อ้าว
มาแล้ว
ตัวเดียว
มาแล้วมาแล้ว มา สอง พี่ตู่ปลาเล็กเอาไหม ผลประกอบการวันนี้ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ ผลประกอบการดีเยี่ยม นี่ปลาขยงครับ ตัวหนึ่งแห้งแล้วนี่ครับนี่ ลืมเอาใส่ นี่ในกระชังที่ขังไว้ครับ อ๋อดีเยี่ยม ประกอบการวันนี้ ดีเยี่ยมครับ โอเค ไปยัง เอายัง มาแล้วครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับผม หมุนมาเลยครับ หมุนมาแล้ว ติ้ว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 มาเป้าขยงไงครับผม ก่อนกลับบ้าน ผลงานครับ ผลงาน สั่งมาก่อนจากโล ชวบ อืม สุดยอด หาโลเครื่องครับผม นอนเนาะ ผลงานตกปลามื้อนี้ครับ สองกะละมังแข็งๆหาโลเครื่อง จัดไปจัดไปเฮ็ดก่อนเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ปลาส้ม อันนี้เอาไว้แกงครับ ปลาขยง ส่วนอันนี้ พาไว้ตากครับผม โอเคครับโหใช้เวลาพอสมควร ปลาห้าโลครึ่งครับผม เสร็จแล้วครับ